เรียบร้อย เรียบร้อยขาด
ไม่เห็นนะ
ทำไมแกไม่เห็นนะแกขี่เลยไปอ่ะ เห็นไหมเนี่ย ขาดหมดแล้วมีแล้ว โดด ถ้าเบ็ดนะลงตะคุบเลย ตีอะไร ตีสองมือ <laughs> ตลกว่ะ ตีได้แค่เนี้ยสั้นๆ ถ้าตกตีมือเดียวเราต้องตีสั้น มียานหวานแล้วมียานหวาน นะต่อมาจากป่า ใครบอก มาว่าถ่ายอยู่ดิ เฮ้ยตรงนี้มีหวัน หวันหนีหรือหวันอะไรวะปลาเล็กหรือเปล่า เราก็ต้องตีให้มันเลยไปนะ อะไรวะ อะไร ย่ามันหวานตรงนี้ใกล้ๆ ไหลหวานเลย อุ้ยกัดไม่โดน กัดแล้ว ครับ ตามไปไหน อุ้ยตึงมือมาก ตัวเล็กตึงมือเลย แค่เนี้ย เนาะ ตีล้อชายนะครับ ก็ เนี่ยครับตีล้อชายปลามอยู่ในชายแหละ ขนาดตกไปแล้วกลับมาตีซ้ำมันก็ยังโดนนะครับ เม่นยางครับผมสีเขียวเข้ม เม่นยางจะมีสองเขียวครับเขียวอ่อนเขียวเข้ม กัดทุกสี การันตีในการวัดปลาติด เอาได้คำเดียวของมันต้องมี เหยื่อมีว่าขายทั่วประเทศครับลองหา ซื้อดู ตามร้านอุปกรณ์ใกล้บ้านนะผม ทางออนไลน์ก็มีขายลอง search ดูครับ โอเคครับผม สุดยอด ปลาดำน้ำตามด้วย เดินน้ำตามใช่ไหม ดันอยู่ตัวเนี้ยเนี่ย ไอ้ที่นะ เด็กน้อยดิ เรียบร้อย เรียบร้อยครับ โอเคครับผมก็ พีชีพไปหนึ่งตัวนะครับ วัดละสายขาด อืมโหดร้ายไปหน่อย โอเคครับผมก็หาต้นสายไม่เจอนะเพราะว่า ลองกะว่านึกว่ามันขาด นึกว่ามัน นึกว่ามันขาดยาวก็มันขาดสั้นนะน่าจะขาดสั้นนะครับ ก็มันไม่ได้พันถ้ามันมีพันก็ น่าจะได้ตัวอยู่โอเคครับผมก็ไม่ได้ตัวนะเสียเหยื่อ ไปตัวหนึ่ง <laughs> โอเคครับผม สุดยอด ให้ชมกันนะครับ ช่องเด็ด มาทีไรมันก็มีปลาเข้าไปตลอดนะครับ ถึงแม้ว่าจะปล่อยไปพักนึงแต่ปลามันก็เข้าไปใหม่ ตัวใหญ่ด้วย ขายก่อนเอาปากแดง อยู่ไหม มันอยู่หรือเปล่าก็ไม่รู้ว่ามองไม่เห็น โอ้ เครื่องค่อยลวน อะไรครับเนี่ย อยู่หรือเปล่าไม่รู้นะครับ วัดวัดไปมองไม่เห็น สองดอกผ่านไปนะครับ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย แสดงเมื่อกี้มันกัดไม่โดนเลยดิ โดนไหมเนี่ย โดนเลย โดน โอ้พอจะกัดโดนนะครับโอ้โหตัวใหญ่ เดี๋ยวดูดิ มันมา โอ้ยแรงดีจังวะ โอ้ยค่อยๆดีกว่า ค่อยๆดีกว่าเดี๋ยวหลุด หัวปากฉีก โอ้ย คอยลุ้นใจจะขาด ถ้าหลุดนะผมลงไปตะครุบเลยอะ โอ้ย กัดตั้งหลายทีนะครับ โอ้โหไซส์เป็นโลอีกแล้ว ไอ้หมายนี้มันมีแต่ไซส์ใหญ่ ปลามันเข้าไปหลบแล้วครับ ช่องแคบมะละกอนะครับหมายเด็ด โอ้โห จะรีบเลยก็กลัวเดี๋ยวหลุดอีก โอ้โห ปลาเป็นท้อง ปลาใส่มันเกือกอะไรมาน่าจะเกือกมาแหละ เป็นท้องที่แผลนะเอ้ย ท้องเป็นแผล กัดเป็นหนูยางครับผมวัดตั้งสองทีนะครับไม่รู้ว่ามันโดนไม่โดนน่าจะกัดแล้วก็คลายๆนะครับเนี่ย เดินในปากเลย หนูยางแคระครับผม ใส่เยอะหนักๆสำเร็จ ก็บอกแล้วปลามันเข้ามาหลบตลอดนะเพราะว่าตรงเนี้ย ทำเลตรงเนี้ยซ้ายมือครับมันจะเป็นคล้ายๆเกาะหญ้าพุ่มๆ ปลามันจะเข้าไปหลบได้ตอนแดดร้อนนะปลาเข้าตลอดเลย โอเคครับผมฝากด้วยครับผมหนูยางสีน้ำเงิน ตึงมือเลย จ้ะ ในเวลาโจมตี เพราะว่ามันเด็ด โดน โดน เรียบร้อย วนหนึ่งรอบ แล้วก็หลุด <laughs> แล้วก็วนหนึ่งรอบแล้วก็หลุด ตีแล้วชายนะตรงนี้มันเป็นคล้ายช่องดูดน้ำไป นะครับตีผ่านช่องครับ โดนอีกแล้ว หนูยางครับผม หนูยางแคระ นี่ครับ เล็กๆกระทัดรัด แต่ว่าเหยื่อเล็กก็มีข้อดีอย่างคือปลามันไม่ค่อยระแวงครับเพราะเหยื่อตัวน้อย สวบเข้าไปก็เรียบร้อยครับผม ไม่ต้องส่งนานลดคันวัดได้เลยครับเหยื่อตัวเล็กปลากัดไปมันก็มิดเหยื่อแล้วครับ ลองใช้ดูหนัก หกจุดห้า ครับผม เอ้ย หนักหกกรัมครับผม ก็หกกรัมถึงหกลองชั่งดูผมลองชั่งครับมันแบบมันมีค่าห่างแค่หน่อยเดียว หกจุดห้า หกจุดสอง หกจุดหนึ่ง อยู่ประมาณนะครับ ลองลองดูครับตัวเบ็ดเป็นเบอร์หนึ่ง กิบหน้าเป็นตัวใหญ่นะครับผม เฮ้ยลูกหมุนนะ หมุนเบอร์ใหญ่โอเคผม เล็กกระโดนใหญ่กระโดนนะผมเก็บได้ทุกไซส์ สุดยอดเป็นหมายที่ผมได้ปลาเยอะมากเลยช่องนี้ เข้าออกกระโดนตลอดนะ เฮ้ย วิทเบาๆเอาไปสวยนึกว่าเล็กทำเป็นเล่นไปได้ วิทเบาๆเองอะ นึกว่ามันเล็กนะครับ เห็นมันก็ตึ๊กตึ๊กตึ๊กอยู่ ก็เลย ลองวิทเบาๆดิ อ่า <laughs> เป็นหมายที่ผมได้ปลาเยอะมากช่องเนี้ยเข้าไป ก่อนจะเข้าไปก็ตีโดน ออกก็ตีโดนอาขี่เข้าไปอีกตีโดนอีก เม่นยางครับผมกัดสองตัวนะครับ โอ้ นึกว่ามันค่อนนึกว่ามันเล็กนะครับ ไม่เล็กนะครับไซส์ก็โอเคอยู่ เม่นยางแคะสีเหลืองครับผม ผ่านต้องลองครับหมายนี้ ช่องแคบช่องน้อยๆครับ โอเคครับผมตีตรงครับเป็นโดนเป็นติด เม่นยางแคะ สุดยอดนี่ครับผม ขับรถผ่านมานะครับเจอปลา
นานไม่เห็นนะ
ประมาณแกไม่เห็นนะก็ขี่เลยไปอ่ะ เนี่ยครับ แห้งหมดแล้วอ่ะตัวร้อนจีเลย <laughs> เมื่อคืนฝนมันตกนะครับปลามันเลยออกมา อันนี้ไม่ใช่คอนเทนต์ครับเรื่องจริงเลยนั่นได้ไปตัวหนึ่งตรงนู้นแต่ว่า ผมมาตึงแค่ได้มาตัวเจอปลาเฉยเลยนะครับ สวยๆเก็บไปถัง <laughs> โอ้ตัวนี้ก็ปลาไปทั่วนะโอเคครับผม ฟุกไปหนึ่งแต้ม ของฟรี เห็นขึ้นน้ำอ่ะ วิกลับโอ้โห วิทไม่ทัน โอ้เสียดายว่ะ อืม วิทไม่ทัน แกทำถ่ายฝั่งนั้นเลยถ่ายฝั่งนี้เลยเขาจะวิถนัดถ่ายตรงนี้ถ่ายตรงนู้นเลย
ตรงนี้ก็โดนไม้
เรียบร้อย เรียบร้อยครับ ยืนตีในร่มนะครับ ตีย้ำเอานะครับปลามันอยู่ในป่าครับ ร้อน ขนาดยืนตีในร่มนะครับยังร้อนมาก ตัวเดิมหรือเปล่าไม่รู้ครับ ย้ำไปย้ำมาครับก็มีกัดสองตัวตัวแรกก็จะวิทย์ครับวิทย์ไม่หนัก ถ้าวิทย์ฝั่งนี้ก็กลัวจะโดน กลัวเหยื่อมันปลามันคายแล้วเหยื่อมันจะลอยมานะครับก็เลยแบบเก่งๆไปหน่อย ตัวสองก็นี่ครับ เรียบร้อย ใส่เต็มข้อ ล่อเต็มเขี้ยว หนูยางแคะ โอเคครับผม ใส่สวยๆฝากด้วยครับผม ลองดู ตอนนี้ก็แดดแรงครับ พยายามตีร่มนะครับใครที่ตกปลาตอนนี้ก็ ไม่จำเป็นก็ไม่ต้องบวกมากนะครับค่อยๆตกไปครับแดดร่มก็ตีพักไปตีไปครับ เพื่อสุขภาพ <laughs> สุดยอด มาหมายนี่แหละ จอดตีอะไรก็มีกัดนะครับ วัดว่าววัดว่าวตลอดเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย อะไรวะ ไม่รู้ว่าจะหนีหรือจะไล่นะครับ นี่นะก็ใช้เหยื่อสดซึ่ง เพิ่งออกมาจากหมายเนี่ย ไม่รู้ว่าเหยื่อปลอม จะโดนเล่นหรือเปล่านะ ลงปุ๊บกัดปั๊บเลยนะครับ โอ้ ดีนะหยุดเหยื่อนะครับ โอ้ มันยังเข้ามาแบบนี้ ตัวน้อยเดียวนะครับ ดูดิ ติดเต็มคอเลยมันมีตัวใหญ่ขยับน้ำอยู่ทีนึง ตัวเล็กมาจากไหนเนี่ยโอเคครับผม วัดแรงมาหน่อยติด ติดหนักมากปลดกัน เมนยางครับผม เก็บใส่ถังนี่ที่ใส่ถังที่ใส่ถังนะครับ ง่ายๆเลยยกปุ๊บใส่ปุ๊บหนูดูในปลานะ ปลาเต็มถัง โอเคครับผม แดดร้อนก็หาอะไรคุมๆนะครับ หา หาไปไม้คุมๆถังไว้ถังก็เจาะรูหน่อยครับ เจาะรูระบายระบายร้อนนะครับ โอเคครับผม เม่นยางแคะ สุดยอดได้ตัวละหมายนี้ น้ำมันเริ่มลงแล้วครับเข้าสูบน้ำกัน เอาเอาละ เมื่อกี้เห็นเหมือนปลาเห็นเหมือนปลาเลย ไม่รู้ว่าใช่หรือเปล่า เรียบร้อย คอนแวน ลากผ่านหุบนะครับตัวไม่ใหญ่ครับตัวนี้เดียว นี่ครับเป็น เม่นยางครับผมสีดำ กัด รู้ว่าอยู่รถคัน รถคันก็ปล่อยสายหย่อนนิดหน่อยครับแล้วก็วัด วัดเบรกตึงครับผมแนะนำ เลยครับว่าถ้าเบรกตึงนะครับจะวัดติดดีกว่า ลองดูครับผม เม่นยางแคะ เบ็ดมาหนึ่งโอหนักเจ็ดกรัม ลองดู สุดยอด